สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูนะครับ การฟักลูกไก่ด้วยตู้ฟักฟักฟักนะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับ แล้วก็ฝากดูสาระต่างๆใน playlist ได้นะไม่ว่าจะเป็นดำน้ำยิงปลาตกปลา การ ปลูกหญ้าแพงโกล่าการปลูกรั้วนะครับลงเสายังไงไม่ให้โยกไม่ให้เอียงไม่ให้เอ็นนะครับ แล้วก็การตึงลวดหนามนะครับ แล้วก็การทำการลักน้ำนะครับ การขี่ม้าเลี้ยงม้าเนี่ยเยอะแยะมากมาย สามารถดูได้ในช่องนะครับ สร้าง playlist ไว้ให้ ก็คลิปนี้นะครับเห็นความแข็งแรงไหมลูกไก่นะครับ อายุนะครับที่คลอดมาเนี่ยคลอดวันที่ 19นะครับหลังจากฟักไปตัวเนี้ยก็คือ 25 วันละแต่เขาคลอดวันที่ 19 นะ มี 19 มี 20 นะครับที่เขาคลอดออกมานะครับ ก็ตอนนี้แข็งแรงแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเลี้ยงยังไงนะครับ กกยังไงใช้เครื่องมือยังไงในการที่จะทำให้ลูกไก่นั้นนะครับ แข็งแรงนะครับ ข้อควรระวังก็คืออย่าซิงสุกกองหังนะถ้าซิงสุกกองหังเนี่ยคุมไปแกะเปลือกให้มังเนี่ยมังจะเกิดมาแล้วแข้งขาจะไม่ค่อยดีเหมือนไอตัวใดตัวหนึ่งอยู่ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมมือบอลนะครับ อันนี้ไม่ควรเวลาเขาเจาะไข่แล้วปล่อยให้เขาเนี่ย ออกมาเองจะดีที่สุดไม่งั้นแข้งขาเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มีคลิปให้ดูอยู่ตอนเกิดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าตู้ฟักไข่กันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไง แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ การอนุบาลลูกไก่เนี่ยนะครับ ตอนนี้เอาไว้ในบ้านนะเพื่อที่จะมีน้ำตลอดนะครับ แล้วก็มีอาหารให้เขากินนะครับ สังเกตว่าเขาเนี่ยนะครับ รู้สึกยังไงนะครับ อันนี้ต้องสังเกตอย่างใกล้ชิด และนี่นะครับคือตู้ฟักไข่นะครับ ส่วนพวกนี้มันฟักไม่ออกนะครับ ตอนนี้มันเจาะ กันขึ้นมาแล้วมันก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดู แต่ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังว่า เครื่องใช้ยังไงนะครับ step แรกนะครับในการใช้ตู้ฟักนะครับ ก็คือเราจะต้อง เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ พอเสียบปลั๊กไฟติดใช่ไหม เราก็หยอดน้ำลงไปนะครับ ในการหยอดน้ำนั้นมันจะมีขวดแบบนี้มาให้นะครับ แล้วเราก็หยอดลงไปนะครับ จะหยอดเยอะนะครับ <laughs> ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะครับอุณหภูมินะครับในการกกไข่ตามที่ผมได้ศึกษามาจาก หลายๆท่านใน YouTube นะครับ ไม่ได้ไปเรียนจากออกฟอร์ดมานะเขาก็จะมีการกดฟันเฟืองตัวนี้เพื่อเซตค่านะครับ อันนี้ผมเซตค่าไปแล้วสำหรับลูกไก่เนี่ย 37.5 นะครับมันแม่นอีหลีบ่ทำไมอันนี้เป็น 37.7 กดตัวนี้ถ้าอยากรู้นะครับฟันเฟืองจึ๊กนะครับมันจะเป็น 37.5 เห็นไหม อันนี้นะครับชัวร์ป้าบนะครับแล้วก็เราก็กดไปครั้งมันก็จะกลับคืนค่ามาเพื่ออะไรเพราะว่าในอุณหภูมิในเนี้ยมันอยู่ที่ 37.5 นะครับตัวเนี้ยจะเป็นตัววัดในนี้ส่วนความชื้นนะครับอยู่นี่นะครับความจริงถ้าชื้นเกินไปอุณหภูมิชื้นเกินไปเราสามารถเช็ดน้ำพวกนี้ให้ออกได้นะครับอย่าให้มันชื้นมากนะครับความจริงแล้วไม่ควรถึง 80 กว่าๆด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเช็ดน้ำออกนะครับก็คือวิธีการแก้อุณหภูมิตรงนี้มันต้องอยู่ประมาณ 60 ถึง 70 นะครับ 70 หน่อยๆเนี่ยถ้าน้ำมันเยอะเกินไปมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันจะชื้นเกินนะครับบวกกับว่าตอนนี้อุณหภูมิก็คือ สภาพอากาศก็คือพายุเข้านะครับมันก็จะมีความแปรปรวนอยู่นะครับทีนี้ เจ้าตัวนี้นะครับพอเรากดฟันเฟืองปุ๊บเนี่ยใหม่ๆเนี่ยเราเซตตัวนี้ขึ้นลงนะครับขึ้นลงอุณหภูมิแล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะเซตอยู่ที่ 37.5 นะครับส่วนตัวนี้นะครับคือตัวสลับไข่พลิกไข่นะครับเวลาเรากดตัวนี้เนี่ยเจ้าตัวนั้นจะดิ้นดูนะกดแล้วนะครับ1 2 3กดปุ๊บตัวนี้มันจะกลับมาเห็นไหมมันจะเคลื่อนนะครับก็คือมันจะเป็นการพลิกไข่ให้เจ้าตัวนี้พลิกซ้ายพลิกขวาแบบนี้นะครับเหมือนกันกับไข่เลียนแบบแม่ไก่ธรรมชาตินะครับโอเคนะสำหรับ การใช้เครื่องมือนะครับสำหรับมือใหม่ก็ได้เห็นแล้วนะแล้วก็ เรามาดูต่อไปว่า มันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ได้ยังไงโอเคไปดูกันในช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ฝากติดตามนะครับฝากนั่งดูโฆษณาด้วยจะได้เป็นค่าอาหารน้องม้านะครับเพราะในช่องเนี่ยบ้านผมเลี้ยงม้าด้วยฝึกม้าด้วยสอนม้าด้วยนะครับดูใน playlist ได้เลยนะจ๊ะ เช้านี้นะครับ วันที่19เองนี่นะครับ ออกมาแล้ว ลูกเจี๊ยบนะครับ ว้าว เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ ตอนนี้ เห็นทีจะต้องไปซื้อหลอดไฟมา ทำตู้ ให้ความร้อนแล้วล่ะนะครับเพราะว่า จะต้องเลี้ยงเด็กแล้วดูแววเนี่ย ไม่ทันเตรียมตัวนะคิดว่าจะเกิดวันที่20 21นะครับอันนี้19ออกแล้วนะครับ นี่เอาออกมาแล้วนะครับ และนี่นะครับคือห้องอนุบาลบาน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 จริงๆนะครับไข่นะครับตู้ฟักตัวนี้เนี่ยมันใส่ได้อยู่24ฟองนะครับกลายเป็นว่านะครับจาก24ฟองนะครับที่ได้ตัวลูกไก่มามีอยู่4ตัว <laughs> คุ้มไหมนะครับเป็นห้องอนุบาลจริงๆนะครับบานไปเรื่อยๆนะครับถ้าทำขายจริงอ่ะไม่ได้เรื่องหรอกถ้าอย่างเงี้ยนะครับก็คือ พูดง่ายๆในการที่ลองตรงนี้นะครับตรงนี้คือไข่ที่ใช้ไม่ได้นะครับก็คือไข่ชุด2อันนี้คือชุด2นะ ชุดแรกเนี่ยออกไปแล้วเป็นตัวแล้วใช่ไหมเหมือนที่เห็นกันเดี๋ยวจะมีคลิปไก่ตอนเกิดให้ดูนะครับก็คืออันนี้เราใช้ไฟส่องนะครับพอไฟส่องใช้ส่องยังไงนะครับ มันจะส่องแบบนี้นะครับหลายๆคลิปเขาก็จะมีทำให้ดูนะครับก็คือเปิดไฟตัวเนี้ยส่องนะครับเช็คนะครับ แล้วก็เอาไข่วางแบบนี้นะครับ นี่มันจะเห็นแบบนี้ว่าไข่เป็นยังไงนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นคราบดำๆแบบนี้ไม่วิ่งเนี่ย ไม่มีเส้นเลือดเลยเห็นไหมนี่แบบนี้นะครับ อันนี้ไข่อย่างเงี้ยไม่ work นะครับ ไข่ที่ดีมันต้องมีเส้นเลือดวิ่งนะครับ นี่ อันนี้ก็มีดำๆอยู่ แต่ไม่มีเส้นเลือดนะครับอันนี้มีตัวนะครับนี่นะครับ แต่ไข่แบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์ นะมันเป็นน้ำนะครับกลิ้งได้นะครับถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะกลิ้งได้ อันเนี้ยไม่ work นะครับ ดูนะครับนี่ ดำๆแบบนี้ถ้าดำแบบเนี้ยเชื้อตายนะครับ แล้วมันจะมีไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันแต่เป็นน้ำไปแล้วดูนะครับ มันจะกลิ้งได้นะครับอย่างนี้นี่ มันจะมีไข่ที่ไม่มีเชื้ออยู่ในฟองไหนวะ อันนี้นี่ไม่มีเชื้อนะครับนี่นะครับมันจะใสปิ้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้จะไม่มีเชื้อนะครับ อันนี้นะเชื้อไม่วิ่งไม่อะไรเลยนะครับดูนะครับ อันนี้เป็นแบบนี้นะครับโอเคสำหรับไข่พวกนี้ อยู่ไปก็ใช้ไม่ได้นะครับเอาไปกินนะครับเอาไปกินซะถ้ายัง สมมุติว่าถ้าสัก7วัน10วันเนี่ยเราตรวจดูใช้ไฟส่องแล้วนะครับเชื้อไม่วิ่งเรากินได้อยู่นะครับประมาณ7วัน10วันเนี่ย แต่นะครับ ถ้าเกินกว่านั้นไม่ควรสักเท่าไหร่มันน่าจะมีเรื่องของปฏิกิริยาก็คือเหมือนไข่ค้างรังนะครับมันจะด้านๆหน่อยนะครับจะไม่ค่อยอร่อยละ หรือไม่งั้นก็เอาไปทำจุลินทรีย์นะครับเอาพวกนี้ไปทำจุลินทรีย์ฉีดต้นไม้เนี่ยใช้ไข่พวกนี้นะครับได้นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงมีอัตรา การไม่เกิดเยอะขนาดนี้เพราะว่าที่คอกเพื่อนเนี่ย เขาปล่อยไก่รวมกันนะครับแล้วก็ไก่พวกนี้มันไข่ทุกวันนะครับแล้วก็ไม่ได้กินอาหารกระตุ้นหรืออะไรมากมายคือเลี้ยงแบบเบสิกธรรมชาติมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อบางทีมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยสภาพอากาศตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับอาจจะโดนน้ำฝนหรือความชื้นที่มันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ไข่ก็เลยไม่ได้คุณภาพนะครับก็คือไม่ยอมออกมานะครับเพราะตอนที่ผมช่วงนี้ Maesot เนี่ยพายุเข้านะครับและหลายๆที่ก็มีเหมือนกันตอนนี้ที่เช็คแล้วความน่าจะเป็นเฮ้ยไอ้นี่เจาะไข่แล้วนี่ นี่นะครับนี่เจาะแล้วนี่ อ้าว อ้าว โม้ไปโม้มา เจาะแล้วยังไง เจาะแล้วตายไปเลย อ้าวเหตุการณ์จริงซะแล้ว เหตุการณ์จริงนะครับ เหตุการณ์จริงเจาะแล้วออกไม่ได้นะครับดูนะครับ มันเจาะได้แค่นี้แล้วก็จบไปเลย เครื่องนะครับมันจะดังอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจ แต่สิ่งที่ผมตกใจคือ ทำไมมันไวอย่างเงี้ย <laughs> มันได้มันชุด2นะครับมันไม่กี่วันเองเนี่ย ทำไมมัน ตายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ดิ้น เนี่ยคือไข่ชุด2นะครับ ที่ห่างจากชุดแรก7วันนะครับ มันก็เริ่มอันนี้แหละ ผมเอ้าอันนี้ก็เจาะแล้วนี่ นี่นะครับ โอ้ไม่สำเร็จเหมือนกันนะครับ เจาะได้เท่านี้นะครับ ปรากฏว่านึกว่าเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับยังไม่ไปนะดูนะครับร้องได้อยู่นะนี่ครับดิ้นดิ้นดิ้นอยู่นะ ถามว่าถ้าดิ้นแบบนี้เราควรจะทำยังไงนะครับ คนหลายๆคนที่ไม่เข้าใจก็จะรีบแกะไข่ทันทีนะครับนี่ผมคิดว่าตายแล้วนะสรุปยังร้องได้ครับก็คือ ไม่สมควรอย่างยิ่งในการที่จะแกะไข่ช่วยถ้าเขายังเป็นแบบนี้นะครับมีคราบแบบนี้เนี่ยเพราะไก่ที่แกะออกมาก่อนเนี่ยสภาพขามันจะไม่ค่อยดีนะครับมันจะยืนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไม่ต้องช่วยนะครับเปิดช่องไว้แบบนี้แล้วก็เอาเข้าตู้ฟักเหมือนเดิมนะครับดีที่สุดนะครับตอนนี้ผมเอาพวกนี้ลงหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาวางไว้เฉยๆนะครับ โอ้ก็นึกว่าตายนะครับสรุปไม่ตายดูปากนะครับยังอันนี้อยู่นะครับซับเลือดก่อน เพราะว่า พวกนี้มันจะเป็นของคาวนะครับแล้วมันจะเป็นฉนวนนำพามดนะครับมาหา อันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบ มานะครับถ้าเราไม่ได้มีขานะครับใส่น้ำไว้นะครับขาโต๊ะนะครับอันเนี้ยเราก็จะใส่ตามเดิมนะครับใส่กลับไป ตอนนี้นะครับใส่กลับไปเหมือนเดิมแล้วแล้วก็รอให้อุณหภูมิพวกนี้ มันสมดุลแล้วก็ให้เขาฟักออกมาเองนะครับ ตอนนี้จะไม่แตะไม่ต้องอะไรละปล่อยเขาไว้เหมือนที่บอกไปนะครับไม่ควรที่จะแกะให้เขานะครับให้เขารอเวลาแล้วก็เขาดันออกมาเอง ส่วน ที่ตายแบบนี้นะครับลองไปศึกษาดูว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ได้ผิดแผกเพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับมีผลนะครับแต่ถามว่า ได้อะไรในการที่ทำแบบนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆช่วงสภาวะอากาศเนี่ยมันสอนละว่าไข่พวกนี้ที่มีเชื้อเนี่ยเสียกันไปนะครับด้วยสภาพอากาศตอนนี้ที่พายุเข้าเนี่ยมีผลนะครับแล้วก็ตอนเก็บไข่นะครับพอสภาพอากาศแปรปรวนอุณหภูมิชื้นนะครับฝนตกอาจจะโดนฝนกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันทำให้ไข่พวกนี้มีปัญหาทั้งหมดเลยสำหรับไข่ชุดนี้นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฮึดสู้กันชุด2นะครับแต่สิ่งที่ได้ความรู้มานะครับว่า เจ้าเครื่องกกไข่ตัวนี้ใช้ได้ผลจริงนะครับ1นะครับใช้ได้ผลจริง2เวลาตั้งไข่เนี่ยตามที่เขาบอกมาให้เอา ตัวป้านเนี่ยตั้งขึ้นข้างบนนะครับเอาตูดแหลมไว้ข้างล่างอันนี้ถูกต้องจริงนะครับ เขาไม่ได้หลอกลวงกันนะครับนี่เป็นเรื่องจริงที่ทำแล้วมันได้ผลนะครับแล้วก็ พอไก่ออกมานะครับก็วิธีอนุบาลก็คือถ้าอายุมันได้มันมาชุดเดียวกันเนี่ยเราก็ เวลาได้ประมาณ18วันเนี่ยนะครับ18วันเนี่ยควรที่จะเอาเจ้าตัวพริกไข่ตัวนี้นะครับออกได้แล้วแล้วก็ไข่มาวางแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เขาเจาะเองนะครับเพราะว่ามันใกล้เต็มทีที่เขาจะคลอดแล้วนะครับก็ให้เขาอยู่แบบนี้เดี๋ยวเขาจะดันไข่ออกมาเองนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาขนแห้งได้ระดับหนึ่งนะครับเราก็เอาไปเข้า จะเรียกว่าตู้ก็กระไรอยู่นะครับมันเป็นกล่องอนุบาลนะครับเพราะว่าใช้กล่อง นะครับใช้กล่องลังกระดาษลัง ตัวนี้นะครับดูนะครับแถมมากับหม้อข้าวนะครับผมก็มาอะแดปนะครับด้วยการที่ ใช้นะครับให้อนุบาลลูกไก่ก่อนเพราะว่าถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าจุดเนี้ยนะครับมันใกล้กับเราเราดูแลได้ง่ายที่สุดแล้วก็ตอนเนี้ยเขาแข็งแรงกันแล้วนะครับดูนะครับจากสภาพเวลาเอามือลงไปนะครับเขาก็จะมาจิกเล่นนะครับ มันคุ้นชินกันแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับนี่มันก็คุ้นชินนะครับนี่นะครับ ตอนอนุบาลทำไงบ้างที่แรกนะครับก็ปล่อยเขาอยู่ของเขาแหละนะครับสำหรับวัน2วันแรกเขาจะยังไม่ทานอาหารสักเท่าไหร่นะครับเราก็ ใส่น้ำไว้ให้โอ้วิ่งเร็วใช่ไหม เนี่ยแบบนี้นะครับ พอเขาได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อยเข้ารางอาหารนะครับแล้วก็เอาไปลงดินนะครับ หรือใครจะเลี้ยง ตู้ยังไงก็ไม่แน่ใจแหละนะครับแล้วแต่บ้านแล้วกันนะแต่ของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มปล่อยใส่กรงนะครับเขาน้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับเท่าที่สังเกตนะไก่เล็กรุ่นเนี้ย แล้วก็เราให้ความอบอุ่นจากไฟนะครับไฟนี่40วัตต์นะไฟหลอดมีไส้นะครับ40วัตต์เนี่ยจะต้องให้ตลอดนะครับเพื่อความอบอุ่นถามว่าเราสังเกตยังไงเวลาผมปิดไฟนะครับปิดไฟหลอดนี้ไก่จะไปอยู่มุมใดมุมหนึ่งนอนรวมกันนะครับเป็นกองนะครับคือนั่นเขาหนาวแล้วถามว่าถ้ามันร้อนเกินไปถ้าเราปล่อยไฟตัวนี้ลงต่ำเกินไปมันร้อนเนี่ยเขาก็จะนอนกระจายตัวกันนะครับในแต่ละมุมเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามสังเกตในช่วงแรกดีๆหลังจากที่เขาเกิดมาได้วันนะครับใน1วันเนี่ยคุณพยายามปรับหลอดตัวนี้ให้ได้สมดุลว่าจะต่ำจะสูงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันขยับสายได้นะครับถ้าต่ำเกินไปเขาก็ร้อนนะเพราะว่ากล่องมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไอ้นั่นฟังไอ้นั่นฟัง <laughs> เอ๊ะดีโมอะไรวะนะครับก็อันเนี้ยให้หาสมดุลเองนะครับพยายามดูแลใกล้ชิดนะครับอันเนี้ยเป็นการ ครั้งแรกในชีวิตนะครับสำหรับมือใหม่ทั้งหลายนะอันนี้ครั้งแรกของผมนะแล้วก็หลายๆท่านอาจจะ ยังไม่เคยอยากจะลองนะครับก็บอกแนะนำกันไว้นะครับจะได้ ไม่พลาดนะครับเวลาเกิดมาแล้วเนี่ยกว่ามันจะฟักก็อย่างที่เห็นนะครับ24ฟองออกมาแค่4ตัวนะครับ คุ้มไหมอย่างนี้มันคุ้มไหมนะครับก็ ตอนนี้สภาพอากาศอย่างที่บอกมันเพี้ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้4ตัวก็ถือว่าบุญแล้วที่มันแข็งแรงกันทั้งหมดนะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ได้ความรู้จริงมาแล้ว โอเคสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับ ชอบความขี้โม้ของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยอาหารนะครับ ให้อาหารไก่น้อยนะครับ แบบนี้นะครับ อาหารไก่เล็กนะครับ น้ำเนี่ยอย่าขาดนะครับเขากินน้ำเยอะมากนะครับ เพราะว่าอาหารพวกนี้มันแห้งนะครับ ถ้าขาดน้ำอาจจะตายได้นะครับ แล้วก็วันแรกๆเนี่ยสิ่งที่ควรระวังก็คือพวกมดนะครับ ยิ่งอากาศเพี้ยนๆแบบนี้มดมันจะชอบ วิ่งไต่ตามผนังนะครับ เพราะว่า มันเป็นสัญชาตญาณนะ แล้วก็เรื่องกลิ่นคาวในวันแรกเนี่ยก็ระวังมดจะมาตอมมากัด ลูกไก่นะครับ อย่าให้มันกัดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า อาจจะตายได้สูญเสียนะครับ มันก็ต้องดูดีหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ